ครับเดี๋ยวเราให้พรงาน ปานะนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะ ที่ไม่รู้นามก็ตามแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณ
นะชาลีติ ปฏิทิราธา ปสันนจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สะเพชนา พาหุสนา สัพเพทิสา สมาคตา
สวดนพเคราะห์ ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีให้ฉะนั้นญาติโยมท่านใด นะที่เคยถูกหมอดูหมอเดาทักท้วงว่าดวงไม่ดีจะต้องทำบุญใส่บาตรกับพระเก้าวัดเจ็ดวัดอาบน้ำมนต์กับพระเก้าวัดเจ็ดวัด นะวันที่สามธันวาคมนี้โยมตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปโยมก็มาร่วมพิธี เข้าพิธี ฟังพระเจ้าพระสงฆ์สวดพระปริตรลงพระเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีให้ นะเพราะว่าพระที่โยมได้ใส่บาตรในเช้าวันนี้ นะพระที่ยากนะมาที่วัดหนองแขมที่เดียวจุดเดียว ได้ครบวงจร นะได้ถวายสังฆทานกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่เกินเก้าวัดได้อาบน้ำมนต์กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่